เออลืมลืม โทษครับลืมลืม <laughs> ลืมเอาบัตรจอดรถให้เขา สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ xcrosz Cast Gaming นะครับผมอยู่กับผม xcrosz นะฮะ และไม่ใช่เกมนะเนี่ยไม่ใช่เกมที่คุณกำลังรับชมเลยตอนเนี้ย และที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้นั่นคือ xcrosz on the road นะครับเราไม่ได้เล่นเกมขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอยู่ข้างนั้นนะนี่คือ real life ชีวิตจริงเลย xcrosz on the road นะครับเป็นรายการใหม่ที่จะพาท่านผู้ชมไปขี่รถเล่นกันนะครับก็แบบว่า ไม่มีอะไรอ่ะแค่แค่ขี่รถเล่นนะครับและกรุงเทพมันก็ไม่มีอะไรน่าเที่ยวให้แนะนำด้วยนะครับมีแต่รถติดๆอ่ะตอนนี้ ที่หมายของ อ๋อต้องไปทางนี้เหรอออกซ้ายไม่ได้เหรอ ที่หมายของเรานะครับก็คือลาดพร้าวสี่สิบเอ็ดนะครับ เราจะไปกินข้าวที่ซอยภาวนากันนะครับท่านผู้ชม ไป ลุยเลย จอดรถแป๊บหนึ่งสิจอดรถแป๊บหนึ่ง เช็คกล้อง ก็เช็คกล้องนะครับไม่มีอะไร สวัสดีน้องหมา เราจะผ่านเส้นทาง พระรามเก้านะครับ แยกพระรามเก้าตัดเข้าลาดพร้าว แล้วก็ ไปเลี้ยวตรงแยกรัชดานะครับ เอ๊ะทำไมรถเก๋งพี่คนนี้เขา ขับเอื่อยๆจังขอแซงหน่อยนะครับ ฝนก็เพิ่งตกไปน้ำขังก็เยอะครับแต่ผมยังไม่มีการดีดเลยบังโคลนอะ ยังไม่มีเลยครับที่ผมขี่อยู่นี่คือ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า นะครับ ของ Yamaha รถเล็กๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ขอแซงหน่อยได้ไหมพี่ผมรีบไปครับ เดี๋ยวแบตกล้องมันจะหมดถ้าเกิดว่าอยู่ดีภาพตัดไปก็นั่นแหละแบตกล้องหมด นะจ๊ะ เดี๋ยวซ้ายเข้าแยกพระรามเก้าคิดถึงแถวนี้จังเมื่อก่อนผมก็อยู่คอนโดแถวนี้แหละครับแต่ว่าปัจจุบันก็ย้ายไปที่อื่นแล้วนะครับ ไม่ได้อยู่แถวนี้ละ ขออนุญาตเลี้ยวซ้ายอย่างเป็นทางการนะจ๊ะ กระจกผมต้องพับ เพราะว่า รถมันติดนะครับเราจะได้ซิกแซกได้ง่ายๆเดี๋ยวเราเข้าซ้ายก่อนเพราะว่า เราจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายติ๊กตอกติ๊กตอก ขออนุญาตไปนะครับ ไปได้ไหมนี้ ไปได้สิ ข้างหน้ามีตำรวจนี่หว่าเฮ้ยชิบหายแล้วถ้าโดนโบกทำไงเนี่ยแต่เราขี่ไปช้าๆก่อนนะครับขี่ไปแบบเนิบๆไม่ต้องรีบนะครับ ขอให้ตำรวจอย่าโบกแล้วกัน เนี่ยเวลานี้มีตำรวจนะครับ ก็ค่อยๆไปนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนครับต้องชิดซ้ายไว้เขาจะได้ไม่จับเราครับ รอเลยจอดรอเลย เฮ้ยแต่พี่คนนั้นเขาไปว่ะครับ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรรถมันขยับแล้ว เราไปบ้างก็ได้ ตำรวจต้องไม่เรียกเราครับ นี่ไงพี่ตำรวจยืนอยู่บน ตรงนู้น โอ้แต่เขาหายไปหมดเลยว่ะจริงๆจะมีตำรวจจราจรตรงนี้นะครับเวลาเนี้ย ช่วงสี่โมงห้าโมงนี้เขาจะตั้งป้อมกันแล้วตำรวจจะเยอะ แล้วผมยังไม่มีทะเบียนไง เพิ่งออกรถมาใหม่ เจ็ดเค นั่นอะไรนะ แซด สองร้อยห้าสิบหรอหรือ แซด แปดร้อยดูไม่ทัน หรือ อี อาร์ หก เอ็น เข้าไปดูเขาใกล้ๆหน่อย รอด้วยดิพี่โอ้บิดตามไม่ทันแล้วครับรถ <laughs> ร้อยห้าสิบซีซีจะไปบิดไหลตามพี่เขา โอ้โอ้รถติดอีกแล้ว โอ้โอ้ โอ้ย ท่ออะไรเนี่ยอาคาโพวิกเหรอ เสียงท่อนี้ปรี๊ดมากรถผมก็เดิมๆเลยครับไม่ได้แต่งอะไรนะก็แค่ตัดท้ายให้สั้นลงแต่ดันไม่ใส่กันดีดด้วยนะครับหลังก็เปิดเปื้อนธรรมดา เดี๋ยวค่อยไปใส่นะครับยังไม่มีเวลาไปเลยขออนุญาตไปด้วยนะครับ แล้วตรงนี้เขามีอะไรกันอ่ะ เฮ้ยเวทีมวย มีเวทีมวยแถวนี้ด้วยเหรอ บัวขาวอ่ะไม่น่าใช่เลยครับ บัวขาวไม่น่าจะมาต่อยแถวนี้ บัวขาวเขาไปทัวร์ต่างประเทศอยู่ รัชดานะครับถนนแห่งการรถติด คือมีความติดมาก โอ้โซนิกอย่างเฟี้ยวเลยพี่ไปส่งเอกสารที่ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวเราออกซ้ายนะครับ โอ้ อี อาร์ หก เอ็น ผ่านเราไปเมื่อกี้ เอ้ารถเมล์จะออกขวาอีกกำ ไม่น่าเบียดมาทางนี้เลย รถเมล์ออกขวาเราก็ไปซ้ายสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือรถเมล์นะครับในการขี่รถในกรุงเทพนะครับถนนแน่นๆแบบเนี้ยคือเราเดาเดาใจรถเมล์ไม่ออกหรอกครับ แล้วคันเขาใหญ่เข้าใจปะ สาเหตุหลักๆในการรถติดก็คือรถเมล์นั่นแหละ จริงๆนะท่านผู้ชม ว่าไงครับพี่ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ เชิญเลยครับ แบตจะหมดหรือยังวะเนี่ย อาจจะไม่ถึงที่หมายก่อนแบตหมด พอชิดซ้ายอีกแล้วนี่สรุปจะซ้ายจะขวากันแน่อะถ้าพี่ไปซ้ายผมก็ออกขวาอะผมจะลงอุโมงค์ไปลาดพร้าว มันก็ลงแค่ตรงนี้แหละครับถนนเดี๋ยวพอถึงข้างหน้าแล้วคุณก็จะรู้ว่า นรกมีจริง <laughs> สุดยอดอภิมหารถติดขัด รถติดไม่ว่าฝนอย่าเพิ่งตกนะจ๊ะแต่วันนี้ ท้องฟ้าค่อนข้างจะแจ่มใสเพราะว่าช่วง เที่ยงเที่ยงเนี่ยเช้ากับเที่ยงฝนตกไปแล้ว ยังโชคดีที่เป็นเวลาเรียนนะครับ <laughs> ถนนมันลุกลัง อ่ะเดี๋ยวเราลงอุโมงค์กันจริงๆอุโมงค์นี้เขาไม่ให้มอไซค์ลงนะเว้ย แต่คุณก็รู้ว่าที่นี่ประเทศไทย ทำอะไรก็ได้ <laughs> มอไซค์ลงอุโมงค์กันพรึบเลย นี่ถ้าถ้าตำรวจเก็บคนละสองร้อยนะโอ้วันหนึ่งได้เป็นหมื่นนะบอกให้ เชิญเลยครับตามตูดเรื่อยๆนะครับเนิบๆครับผม จริงๆไม่น่าใช้ชื่อว่ารายการ xcrosz on the road หรอกน่าใช้ชื่อว่าขี่ไปบ่นไป <laughs> เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนึงว่าเราจะใช้ชื่อรายการอะไรช่วยกันโหวตใต้คลิปอะครับว่าใช้อะไรดี xcrosz on the road หรือว่า xcrosz ขี่ไปบ่นไป บ่นตามภาษาผมอะครับ คือผมเพิ่งออกจาก Fortune Town นะครับเออลืมบอกเลยว่าก่อนออกเราอยู่ที่ไหนผมไป Fortune มาพอดีว่าโทรศัพท์เสียก็เอาไปให้เขาเช็คนะครับแต่ว่าก่อนไป Fortune ผมก็วันนี้ก็ไปเรียนมานะครับ โอ้ถนนลูกรังอีกแล้วโอ้นี่คือถนนกรุงเทพนะครับโอ้ขอออกซ้ายหน่อยครับโอ้ เออ ต้องลงอุโมงค์อีกอุโมงค์หนึ่งเฮ้ยน้ำมันเหลือสองขีดแล้ว น่าจะขี่ได้อยู่อีกสองสามวันนะเนี่ยน้ำมันขนาดนี้ผมเป็นคนชอบบิดด้วยไง อ้าวพี่พี่เปิดไฟเลี้ยวด้วยดีครับออกซ้ายครับผม ขออนุญาตไปนะครับ อุโมงค์ที่สองมุ่งหน้าสู่ลาดพร้าว ถามว่าทำไมต้องไปกินไกลถึงลาดพร้าวทำไมไม่กินฟอร์จูนไปล่ะพี่ พอดีพอไปลาดพร้าวแล้วกินฟรีครับร้านนาผมเอง <laughs> ร้านอีสานนายเทนเดี๋ยวไปถึงก็เห็นหน้าร้านเองแหละ แต่แบตกล้องจะอยู่ถึงได้เห็นหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่รู้ <laughs> ก็ภาวนาให้มันอยู่ถึงแล้วกันแบตเหลือขีดเดียวด้วย เนิบๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ บอกไม่ต้องรีบกูบิดซะเต็มแรง <laughs> แดดออกอีกแล้ว ลงอุโมงค์ที่สองเรียบร้อยนะครับสำหรับเส้นทางสู่ลาดพร้าวซอยภาวนา เดี๋ยวเราก็จะต้องไปเจออภิมหารถติดที่แยก เขาเรียกว่าแยกอะไรวะ แยกรัชดานะครับ อืมข้างหน้าเป็นแยกรัชดา เป็นจุดที่ รถโคตรจะติด จริงๆในกรุงเทพมันติดทุกที่แหละเพียงแต่เวลาเนี้ย ลาดพร้าวคือสถานที่ยอดฮิตนะครับ คือคนเขา ที่มีรถยนต์กันนะนะส่วนใหญ่อะนะ เขาก็จะอยู่โซนลาดพร้าวกันเยอะ แต่เราต้องชิดซ้ายแล้วเพราะว่าถ้าชิดขวาไปเรื่อยมันจะขึ้นสะพานไปรัชโยธิน ออกซ้ายก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหโคตรแคบเลยทีนี้ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้แหละชวบชวบ ดำเนินเรื่อยๆ เรื่อยๆนี่ถ้าถนนโล่งนี่ผมบิดไม่เหลือเลยหมดปลอกหมดปลอก แต่ไม่ได้แล้วครับอันตรายนะครับ safety first พูดได้แต่ทำไม่ได้หรอกผมเป็นคนชอบบิด รถก็ไม่ได้แรงอะไรนะแต่ชอบบิด <laughs> อย่าเพิ่งออกซ้ายนะครับพี่ขอผมไปก่อน เอ้ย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 ใจเย็นครับขอบคุณครับ โอ้ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ก่อนหน้านี้ผมเคยขี่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ มาก่อนนะครับแล้วก็ปล่อยขายไปมาออก วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ต้องมีคำถามแน่นอนทำไมพี่ไม่ซื้อแบบ Z สองร้อยห้าสิบหรือนินจาสามร้อยไปเลยวะพี่ เอาตังค์มาเด้ เอาตังค์มาเดี๋ยวไปซื้อ <laughs> งบมีเท่านี้ก็เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอนาคตเก็บเงินได้ก็ ค่อยเอา อาร์ สิบห้า ไปขายแล้วก็ซื้อแบบไปดาวนินจาอะไรเงี้ยเนาะ ตอนนี้ผมมีรถขี่ไปมหาลัยก็ดีเท่าไหร่แล้ว แต่ที่ขาย เอ็ม เอส เอ็กซ์ ไปเพราะว่าผมอยาก เนี่ยครับชอบขี่ทรงสปอร์ตมากกว่า เป็นการชอบส่วนตัวเฮ้ย อี อาร์ หก เอ็น ไว้ไปใกล้ๆเขาดีกว่าแอบดูอยู่ข้างหลังครับแต่ด้านซ้ายก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนเรานะครับ นู่นน่ะสีดำโคตรเท่เลยเปลี่ยนท่อด้วย เปิดไฟเลี้ยวก่อน โหโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยวเลยครับพี่ อยากขี่แบบนี้บ้าง เนาะ อี อาร์ หก เอ็น น้ำหนักก็หนักเหมือนกันนะครับถ้าเปิดอย่างนี้จะเสียงดังไหมเสียงดังไปวะ แม่ถ้าเปิดออกแล้วผมพูดเขาจะหาว่าผมเป็นบ้าเว้ยอารมณ์แบบประมาณว่าเฮ้ยมึงพูดคนเดียวอะไรของมึงวะ เราต้องปิดการ์ดไว้อย่างเงี้ยแหละให้เขาไม่ได้ยินเสียงเรา แต่ถ้าเขาเห็นปากขยับขยับก็เป็นบ้าปะวะพูดคนเดียว <laughs> ไม่ได้พูดคนเดียวนะครับผมพูดกับท่านผู้ชมทางบ้าน แหมพี่ก็ว่าไปเนาะ เฮ้ยเขาจะลักไก่ไปกันวะเราควรจะลักไก่กับเขาไหม อย่าเลยเพื่อความปลอดภัย เอ้ยไปได้แล้วนี่หว่าเขาไม่ได้ลักไก่ครับไฟเขียวนะครับตามกฎจราจรนะครับ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนลาดพร้าว ขอวิ่งเลนกลางนะครับ อย่างร้อนเลยครับผมพอฝนตกเสร็จปุ๊บ ฟ้ามันโปร่งไง ก็นั่นแหละ แต่ผมดูอีกทีดีๆแม่งเย็นนี้ตกชัวร์ครับผม ไม่ใช่เย็นนี้ดิคืนเนี้ยสักสองทุ่มสามทุ่มเดี๋ยวฝนลงเม็ดแล้วขออนุญาตออกซ้ายอย่างเป็นทางการ รถเราก็พอมุดได้อยู่นะครับ คันรีบๆเล็กๆผมว่านะรถผมอ่ะน่าจะมุดง่ายกว่ารถคุณฟิลศักดิทัศน์นะ เพราะรถคุณฟิลศักดิทัศน์เขาเป็นนี่ Z สองร้อยห้าสิบ เขาจะใหญ่กว่าแต่เขาก็มุดได้นะครับด้วยความเทพของพี่แก พี่แกมุดแบบอย่างเซียน ผมก็เนี่ย อาศัย รถ คันเล็ก มุดมุดซ้ายขวา เตรียมชิดซ้ายเลยนะครับเลี้ยวเข้าสู่ซอยภาวนา จริงๆตรงนี้เป็นบ้านเกิดผมเลยนะ ผมเกิดและโตที่นี่นะครับ สมัยอนุบาลนะครับอนุบาลประถม ผมอยู่ที่นี่แหละแล้วก็ม.ปลายนู่นไปเรียนแถวพญาไทไปเรียนกลางเมือง ตรงนี้มันก็กลางเมืองแหละ แต่ ตรงนู้นมันเมืองกว่า ตรงนี้มันไม่ไม่ค่อยมีรถไฟฟ้าไงถ้าเทียบแบบเรื่องรถไฟฟ้านะ อ่ามาติดตรงนี้อีกรอบนึงนะครับสุดยอดไฟแดงกรุงเทพ โดนฟีโน่ขวางทางซะแล้ว อ่าจะไปไหมพี่ถ้าพี่ไปผมก็ไปอ่ะ โอเคไฟเขียวแล้วคุณตำรวจยืนอยู่ซ้ายมือ <laughs> เห็นชุดตำรวจไม่ได้ครับเห็นแล้วเสียวแวบ เลี้ยวเข้าซอยภาวนานะครับ เป็นซอยแคบๆนะฮะแถวๆนี้ แต่ผมยังต้องขับอีกสักพักหนึ่ง กว่าจะถึงที่หมาย เราไปวิ่งในวัดลาดพร้าวดีกว่าวะ หรือจะข้ามสะพานดีวะโอ้วัดลาดพร้าวคนเลี้ยวกันเยอะแล้ว เอาไงดีวัดลาดพร้าวดีไหม วัดลาดพร้าวดีเปล่าไม่เอาอ่ะ เขาเลี้ยวมันเข้าไปเยอะแล้วครับไม่อยากไปรถติดกับเขาหรอกผมตรงไปดีกว่า คือถ้าเข้าเลี้ยวเข้าวัดลาดพร้าวรถยนต์จะวิ่งสะดวกกว่านะครับเพราะว่ากว้างแต่ถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์เงี้ยทางนี้ก็ work ทางแคบๆรีบๆ แต่รถยนต์ก็อาจจะมาลำบากหน่อยนะ โดน พี ซี เอ็กซ์ แซงแล้วครับ ขออนุญาตไปนะครับ เลี้ยวขวาตรงนี้ ใครจะตามมาอุดหนุนร้านนะผมก็มาได้เลยนะ รับประกันความอร่อย ขอโทษนะครับที่ตัดหน้าคุณรถเก๋งข้างหลังครับ พอดีผมรีบครับแบตจะหมดครับเดี๋ยวไม่ถึงที่หมาย ทั้งแบตโทรศัพท์ทั้งแบตกล้องเนี่ยแหละ แถวนี้เมื่อก่อนร้านเกมบึ้มเลยนะครับด้านซ้ายนี่แต่ว่า ยุคสมัยเปลี่ยนไปครับร้านเกมเริ่มขายไม่ได้ เขาก็ปิดตัวกันไป แต่เราจะข้ามคลองกันละ เสียงท่อเสียวว่ะฟังเสียงท่อ บิดิกดิพี่ บิดิกบิดิก เขาไม่เร่งความเร็วแล้วว่ะ อ่ะเราออกซ้าย รถขายข้าวแกง โอ้โหเข้ามาในซอยนี้ก็ยังติดนะครับ สำหรับคนที่มาทางนี้ส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะมีจุดมุ่งหมายไปที่เกษตรนวมินทร์นะครับ หลักๆที่เข้ามาในซอยนี้นะ แต่ผมยังไม่ไปเกษตร ผมมากินข้าวในซอยนี้ก่อน ห้าโมงครึ่ง ใช้เวลากี่นาทีเนี่ยน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยต้องดูเวลากล้อง อืม ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดลาดพร้าวเฮ้ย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 โจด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 ค่อยๆไปเนิบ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  แหมอันตรายจริงๆอ่ะ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับเป็นวัดเจ้าแม่กวนอิม ใครนับถือเจ้าแม่กวนอิมก็มาสักการะซอยนี้ และเราก็ถึงที่หมายแล้วนะครับ อีสานไนเทน ร้านนี้รับประกันคุณภาพ แล้วป่ายอะพี่ อ่ะไปแล้วท่านผู้ชม เจอกัน สวัสดีครับ กินข้าวแล้วบ๊ายบาย ร้อน